อยู่นี่ไม่มีไม่มีกินอ่ะนะ แล้วก็ต้องทำเองค่ะเกือบทุกอย่างเลย อย่างบางทีก็ทำไส้อั่วมั่งทำไส้กรอก วุ้นเส้นมั่งอะไรเงี้ยไส้กรอกอีสานมั่งอะไรอย่างงี้นะคะก็ทำตามที่สูตรก็ไปดูใน YouTube บางทีก็ไปดูบางทีก็ เราก็คิดสูตรเราเองก็มีนะคะแล้วไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ย นะคะเดี๋ยวจะ งวดหน้าอาจจะทำลูกชิ้นก็ได้นะคะ <laughs> โอเคค่ะนี่เดี๋ยวไปเตรียมของก่อนนะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะให้มันหมาดๆนิดนึงเนาะ แล้วก็เราก็ใช้เกลือนะคะ เกลือโรยลงไปแล้วก็พักไว้ประมาณ ให้ยุบอ่ะให้มันยุบประมาณสามสิบนาทีค่ะ โรยเกลือลงไปเลยนะคะ เรา เราก็จะรอทำก็จะมีเกลือแล้วก็มีใส่ผงชูรสด้วยก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไร นี่ ผักดองของของโคกสี ผักแป้นดองนะคะกินกับ ป่นปลา นะจ๊ะ ฝีมือ นะคะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนค่ะเดี๋ยวรอให้เขายุบก่อนนะคะเดี๋ยวเขามาคั้นกันเนาะ นี่นะคะ ผักแป้นที่เรา โรยเกลือแล้วก็เอาพักไว้สี่สิบนาทีนะคะนี่เวลาหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ เราก็จะเอาเข้ามาคั้นค่ะนะคะคั้นแล้วก็ล้างน้ำเนาะ แล้วก็จะใส่ข้าวเหนียวไปด้วยนะคะ สูตรนี้ก็ใส่ข้าวเหนียวด้วย นะจ๊ะเอาละ โอ๊ย จะได้ ทำ ผักดองผักแป้นดองนะคะ คั้นให้เขายุบนะคะ แล้วเราก็ ล้างน้ำออกแล้วก็เพราะว่าเกลือมันจะเค็มอยู่แล้วเนาะ ปรุงรสไปเลย นี่นะคะ ล้างเอาน้ำเขียวออก น้ำน้ำน้ำผักหาออก หนึ่งน้ำ นี่ข้าวเหนียวใส่ประมาณนี้เนาะ คำหนึ่ง โอเคค่ะเดี๋ยวคั้นเสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเนาะ นี่นะคะ คั้นเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็นแบบมีน้ำเขียวออกเนี่ยค่ะ แบบนี้เลย เขียว เปิดน้ำใส่ น้ำอุ่น ล้างออกหนึ่งน้ำ โอเค ใส่ข้าวลงไป เพิ่มเพิ่มความเปรี้ยว โอเค ได้แล้ว เติมเกลือนะคะ เติมเกลือลงไปอีกนิดนึง ชิมดูก่อน มีความเค็มจากจะเขาจะดูดไอ้นี่เนาะ ดูดความเค็มจากเกลือที่เราที่เราใส่เป็นข้าวตากแห้งตากผึ่งลมอะนะคะ มันจะมีความเค็มอยู่แล้วเนาะ เราก็ปรุงแค่นี้เองนะคะโอเคเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอไปดูกันตอนที่ เสร็จแล้วนะอีกสองสามวันเนาะเดี๋ยวพวกจะมาให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่เก็บใส่กล่องมาเลยนะคะนี่ อีกสองสามวันมาเจอกันค่ะนะคะผักแป้นดองของเรานะคะ โอเคค่ะ ไปละ